เอาล่ะ ได้เวลาถ่ายรูปครอบครัว เอาล่ะยิ้มหน่อยทุกคน อ้าวเฮ้ย ถ่ายรูปโดยไม่มาบอกพี่เหรอ อ่า ถ่ายด้วย คุณแม่ครับ เออ สวยจ้ะลูก ไอพี่หมูตอน ว่าไงนะฮะอีน้องเวน ก็มาดิครับ โหพี่ที่กล้าหาญเกิน โอ้โห สมเป็นลูกพ่อเลย อืม ตอนนี้ต้องแต่งตัวอะไรดี นี่คลาวฉันอยากให้ ฉันขอนายหน่อย ขออะไรก็บอกมาสิ ฮะ ฉันขอให้นายใส่ชุดเมดหน่อยนะฮะ ไม่เอา ให้ตายไงก็ไม่ใส่ ปีหนึ่งก็ไม่ใส่ นะ ใส่หน่อยนะ ฉันมีแผนจะแก้พี่ได้แล้ว ให้ตายไงก็ไม่ใส่ชุดเมดเด็ดขาดอะได้โปรดเถอะอ่ะอีก ฉันมีรูปภาพของฮารุนะนายจะทำไหม อืม ก็ได้ เห็นไหม ก็สะอาดตรงนั้นด้วยนะ และตรงนู้นตรงนี้ โอ้โห มีคนรับใช้นี่คือดีมากอะนะเนี่ย หืม มันมีใครแอบนินทา ไอพี่เวน อือหือ ชอบใช้พูดคำหยาบใช่ไหม ได้ เดี๋ยวจะจบไปสวยแน่ชีวิตดีพี่ โอ้โห แค่พูดกันเล็กๆฮะยังตีพี่ไม่ได้เลย เอาใหญ่ไหม เออ อยากตายนะสิว่าพวกแก ไม่นะ หืม ล้อเลียนเก่งนี่ โอ้ย ต่อยซะพี่ตาบวมเลย เอ๊ะ ไปทิ้งหน้าบ้านดีกว่า อ้าวเฮ้ย แล้วทำไมฉันไม่อยู่หน้าบ้านแน่วะ อาพี่มาร้องเพลงด้วยกันเหรออามามา มาร้องเพลงด้วยกันแม่ โอ้โหเสียงเลยนะแม่ ตามเลย เลยจงตื่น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  ตื่นมาแล้ว พี่ครับทำไมพี่ไม่ช่วยทำไม่ช่วยทำผมทำการบ้านเลยครับ งานบ้านก็ไม่ทำชอบให้ทำเหมือนแม่น่ะ ดีมากจ้ะลูกแม่จะได้ไม่ต้องด่าจ้ะ แม่ยังไม่เห็นด้วยอีกเหรอ คือลูกพ่อใส่ชุดผู้หญิงนี่ลูกรับไม่ได้เลย แม่คิดได้ไหมคะ